สวัสดีครับเพื่อนๆชาว P&Q Family ครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 31 วันตรุษจีน ก็ตอนนี้ 4 โมงครับ ออกมาขี่แก๊ปช่วงบ่าย หลายๆวันมานี่ผมออกมาขี่แก๊ปช่วงบ่ายๆ ออกมาลองงานที่โรบินสันครับ อันนี้คือรายได้เมื่อวาน วันอาทิตย์งานเด้งดีอยู่ครับ อ้าว งานเด้งแล้ว งานแรกของวันนี้ โหส่งไกลด้วย 42 บาทผมไม่รับงานแบตนะครับผมจะปิด เพราะว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับเขาจะโทรมาหาผม อ๋อ คนละร้านครับถ้าเป็นฮาจิบังราเมนครับเขาจะโทรมาหา อันนี้ ฮากาตะ ก็โดยเฉลี่ยครับผมออกมาขี่ตั้งแต่ประมาณบ่ายสองบ่ายสามครับบ่ายสองบ่ายสามก็2 3 4 5 6 7 8ขี่วันละประมาณ6 ชั่วโมงครับ6 งานมั่ง7 งานมั่ง แต่วันนี้ได้เยอะหน่อยครับ วันนี้ไม่ใช่วันนี้เมื่อวานได้11 งาน เดี๋ยวไปรับงานกัน แล้วโรบินสันนี่แหละครับ งานแรกจัดไปเลยครับ42 บาท ชาบูราเมน99 บาทค่าส่ง42 บาท แล้วร้านนี้ไอ้นี่ ยาโชอินี้ทำโคตรนาน งานเด้งตอน 4:08 น.ดูสิ มันจะทำเสร็จตอนไหน รับออเดอร์หน่อยครับ ทราบเบอร์แล้ว ได้ออเดอร์ไปแล้วนะครับ ครับผม ทำไปประมาณ15นาที รับออเดอร์ 4:07 นาที นึกว่าเสียตองไม่ใช่นี่หว่า ไปส่งอาหาร ลืมเล่าให้ฟังเรื่องจุดเสียของงานที่ผม ต้องรับครับ ในเมืองเนี่ย งานมันไม่เด้งให้เลยนะ สมมติผมไปส่งงาน 8-9 กิโลเนี่ยผมต้องกลับมาที่ โรบินสันเหมือนเดิมอ่ะ เพราะในเมืองงานมันไม่เด้งให้ ถ้าไปรองานในเมืองก็ไม่รู้มันจะเด้งให้หรือเปล่า เลยจำเป็นต้องกลับมาโรบินสันเพราะงานมันเด้งแน่ๆงานผมก็เลยได้น้อย ตอนนี้ก็ตัดผมเอง skinhead เอาปัตเตอร์เลียนไถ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 อย่างเดียวฮะ ไว้ผมทรงหัวโล้น สบายดีครับ ไม่ต้องเปลืองตังค่าตัด ไถเอง ไป135ครับ ขอบคุณครับผม ยาที่สองดังแล้วครับ ได้ท็อปมาร์เก็ต ลูกค้าจ่าย GrabPay โอ้โห 1,310 บาท ถ้าลูกค้าไม่จ่าย GrabPay นี่เสร็จเลย หมดดาก ที่ท็อปเขาก็จะเตรียมของให้เรา ออเดอร์875ครับอันนี้เนาะ
เดี๋ยวพี่ยกของขึ้นให้หน่อยไหม
อันนี้เนาะ
อย่างละอันก็ได้ เพราะต้องขัดมาอย่างละ
มันมีโปรโมชั่นเหรอครับ
ไม่แน่ใจน่าจะหน้าเขาน่าจะได้โปรโมชั่น
เอาเลขออเดอร์ไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะมีคน ตั้งนานแล้ว
เป็นไงสายนอกเมืองงานเยอะไหม
ก็เรื่อยๆครับพี่
หรือว่าเอารถ
ก้าวได้ใช่ไหมครับ
หนองพะวงตรงไหนสักอย่าง
ร้านค้าสีฟ้า
อะไรสีฟ้าฟ้า
ผมเคยส่งกันรอบ
เขามีโปรโมชั่นเนาะใช่ป่ะ
สั่งครับ
นึกว่ามีโปร อะไรกระเป๋าใบเล็กนี่อ้วกเลยอะ อ้าว เอาบิลลูกค้าไปไหนวะเนี่ย ลูกค้าสั่งอย่างละ5แพ็คหรือไงไม่รู้5รสชาติ5 5 25 25ห่อใหญ่ นี่คือถุงที่เตรียมไว้ใต้เบาะรถนะครับ สุดยอด หาแล้วเต็ม25ห่อใหญ่ เต็มแล้วอ่ะ อุ้ยเชี่ยแตก เดี๋ยวขอตัวไปจัดเรียงสินค้าก่อน เอามาม่ามาส่งอะครับ ตั้งลง ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
รู้เลยว่ามายาก
ยากเหรอ เรียบร้อยครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ ก็ งานที่3ดังครับเป็นท็อปเหมือนเดิม งานเด้งตั้งแต่นู่น ทางออกจากบิ๊กซี อันนี้ก็เข้าไปในเมือง ลูกค้าจ่ายเป็นเงินสด หมดตูดเลยเงิน เติมก่อน เติมเงินก็ไม่ต้องไปหยอดตู้ครับ โอนเอา เติม600เหรอ เติมเงินไว้600ก่อน หลายสัปดาห์สั่งมาจากจีน
อ๋อถ่ายเลยครับ ตอนนี้ถ่าย
เนี่ยเราเจอหน้าปุ๊บก็เลยถ่าย FC ตามช่อง
FC ครับ
อันนี้สลับกับ LINE MAN เหรอครับ แต่ว่า LINE MAN มันเด้งดีกว่าใช่ไหมช่วงนี้
ครับ ของผมมันเด้งดีแต่ว่าของคนอื่นไม่แน่ใจ
ต้องใช้มือถือ Android ผมไม่มี
โกโปร ทำคลิปทีนะ
ออเดอร์ที่ไปส่ง มาม่าครับ ค่าส่ง30 บาทลูกค้าให้ทิป50 บาท เป็นการให้ทิปแบบ GrabPay วันนี้ว่าจะลอง รับงานในเมืองนะครับ มาลองงานที่ริมรางครับ เดี๋ยวลองรอสักครึ่งชั่วโมง ถ้าครึ่งชั่วโมงงานไม่เด้งก็กลับบ้านเลย เพราะว่าพรุ่งนี้คุณลูกต้องไปโรงเรียน ตอนนี้ 8:16 เดี๋ยวเอ้ย 6:16 เดี๋ยว 6:40 แยกย้ายกลับบ้าน ตอนนี้ก็ปิดแอปเข้าบ้านแล้วครับ 1 ทุ่มครับ วันนี้ขี่ได้3งานเอง งานแรกมันไปส่งไกลมากครับ แล้วก็รอนานส่งไกลต้องวกกลับมาโรบินสันอีก นี่ครับ3งานเป็นงานในท็อปทั้งหมด งานที่2นี่โชคดีหน่อยครับ เจ้ามาม่าไปส่งแต่ว่าได้ทิป50 บาท
พ่อทาสีให้น้องได้ไหม
ทาสีปากเหรอคะ
ทาสีให้มา ถ้ามันจะทาสีมาจริง
โอเค
ให้ไง
ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาขี่มากๆกว่านี้เดี๋ยวจะ ทำคลิปให้มันนานๆกว่านี้หน่อยครับแบบหลายๆร้าน เพราะว่า ต้องไปรับงานที่โรบินสันครับส่งไกลเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละต้องไปรับงานที่โรบินสันตอนนี้ผมยังเป็น member อยู่ ต้องรอจนกว่า ขึ้น silver ขึ้น gold มั้งครับอาจจะพอรับงานในเมืองได้ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย